ไปเ,ปเปไบิ่งระเบิดมอไปเบิ่งเงลูกระเบิดต่อทุกคนตอนนี้ <laughs> เขียนว่าระหวังอยู่ในส่วนนี้เก็บกู้ระเบิดบทันเตกแล้วแต่อยู่นอกส่วนี้ยังมีเสี่ยงต่อตอันตรายอ๋ออยู่ด้านในบบมีบบมีบบเป็นอย่างแล้วเราวะแ,แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่บบป,ปลอดภัยแม่ข้างนอกนี่บบป,ปลอดภัยแต่ว่าข้างในป,ปลอดภัยแล้วเด็ก อันนี้อะเอ,อออเอาเลิปปะไว้ในนี่บอกเป็นระเบิดอ,อรนี่เลยนะ,ะเก้าหน,น,นึ่งหนึง่งตอนนี้หนึ่งเก้าหกสี่โอ้หลายไม่เก้าเจ็ดสอง สิทเิเหลือจากสงครามโอ้จอบเลยนาามีเขาบอกมาฟ้าไว้แบบนี้ <c oughs> อันตรายนะแต่อ <c oughs> อ้โระดันเนาะโอ้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้หัวยูแบบนี้หนึ่งเก้าหกหกตัวนี้ให้หินสองไปให้หินสองบอไปปะเ่งแล้วลองไปดูอว่าไม้มันลายปอี๋ย่งตนนี้เราหน้าก็บักมาให้ดนขึ้น

อกนีเ่นเหื่อหลังนี้มุ้ยพาย,ยุเลยวะเหงืนอท่า,าแบบนี้มันพาไนอย่งางนนะมีเต้นึเ,นเ,นเปล่าอ,อ้าขึ้นไปตึงนู้นเลยมัน คนขึ้นมาไหลวยนี่ยโอ้ผิวสวยมากเลยขล้างงน้ำเลยเขา้เยาเลยต้องได้ไดดกับเมืองแล้วก็ให้ลงบอลเคียย์ให้ละกเกียโอ,โอ้นี่มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะ ถ้าเราขี่รถมาเนี่ยขี่ไปยังจอดไว้นี่เลยเอ้าตรงนั้นเขาใหดตู้ท่นั่นเหรอโอ้ธรรมศาสตร์นาเอ้อยู่ตรงไหนเนาะนาอยู่พุนอยู่ตรงนู้นป่ะตรงนั้นอ๋อเรามองมาวิวนี้ใช่ไหมภูเขาสวยตรงนู่นเนาะอันตอนนี้มันที่รถไปร้อนที่ไม่ไอ๋อตรงนี้เนาะอ๋อ รถเขาจะจอดไปสุดไหนเมื่อกี้สวยไหมธรรมชาติสวยมากเสียชีฮ้อนเกินเสียชีฮ้อนเกินยอดย่างไปเบื่อนพวกนั้นตรงนี้สวยจริงหน้าหน้าแบบขี่รถขึ้นมาสนุกเลยเนี่ยคิดเป็นรถขี่รถซิ่งแล้วก็เราสิ่ทำนี่ด้วยทำแบบให้ดึงดูดที่ถ่ายรูปอ่ะอ๋อเป็นมา้วถ่ายรูปแบบเห็นเป็นเป็นจุดเช็คอินเนาะแม่แม่เป็นจุดเช็คอินว่าตรานี้เราอยู่ที่ตรงนี้ตรงเสียงขวางอ๋อ ได้นะให้หนักท่องเที่ยวเขาขี่รถขึ้นมาจนไทยแมน,มนโอเคเลยไหมโดยสามารถมองเบิง่งมองเห็นบนเนื้ออะไรเนี่ยทำนี้ได้ถ่ายไปตรงนู้นม,นมันจะแมนไอ้เมื่มมอกี้เห็นนักท่องเที่ยวอ,อยู่นี่ใส่ใส่หรอโอ้เขาย่างลงไปรถลงได้ปะ ไปหาลุงมันปะล,ลงทางเก่าปะใช่ไหมนั่งท่าเหรอ,ออยู่นรงเอ่นท่าบ่เขาเจ้าอยู่ตัวนอกอยู่ใส่หรอ,อกนี่เขามากับดักไว้เอย่าไปนั่งเด้อวัวใ <laughs> นลานกลางเต็นท์อนะชิบอดอยู่ข้างบนเนาะบรรยากาศโอ้มุกี้เห็นนักท่องเที่ยวมาบัวไปใส่แล้วเขาเจ้าย่างลงไปหินสาบตัวเนาะ ให้ยหินส,สามจะอยู่จุดนั้นนล่อยู่บ้านนั่นจะมีหมู่บ้านละผ่านลงไปรถเก่าเราก็มาซื้อแถวนี้ก็มีขายลายอยู่แม่นวยมีมีรถเก่าก็มีซื้อมายกเครื่อ,องออกเนาะแม่นแล้วก็ดเราก็วางใส่เช็ดซีใหม่มอจอดเหล็กทำเป็นโค้งใส่เนะเาะใส่ลุ่มมาขวบก็วุ่เจียโอ้หลายเนาะ ฝ่ามันห oh! ้องอันนี้จะเป็นแม่ตอนะทุกคนโอ้เครื่องเสียงนะเป็นลำโพงนะทุกคนเขากิดว่ามั็นนกเป็นเป็นลำโพงนะเครื่องเสียงเป็นลำโพงนะเป็นเสียงต่อโอ้โอ้คิดว่าเป็นพื้นโอ้ ปได้ได้เจ็ตัวพูดอะไรพูดแกล้งอันนี้ขึ้นในมอรองแกล้งมึงรูนี่วะโอ้แก้งโตแล้วโอมาหวานนี่มาหวาน่อคืนนี้บไปกินน้ำเรีวดีนะเขาอันบเรียนแล้วแล้วเขาสู่เขาน้อยนึ่งนอ๋ไปแล้วาอังเมาเลยลวกนยาแล้วอ๋อมคืนนี้เขากินอด trước chứ má sour này mưa tony hello mẹ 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 mẹ hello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  mẹ nó mẹ เล่นนกเป็นที่เล่นกายลูกคนนะโอ้ยลูนี้ลูนี้จะเทงมันหนึ่งยังเม nivel, <like yeah> ื่อยอันน oh. ี้เป็นนกเมื่อยนี่นกเก่านูกลี้นกเลี้ยงอ๋อสองสองเดี้ยงอ๋อลองฟัดบ้างดิลองลุนนี้เออลอกจับพี่นะลองกำรักน่าจะจะทักนี่เลยมั้ยนี้เออล็อกเออให้ อะมันดับเหรออ๋อพวอคนนี้นานเป็นแนต่อเนาะพอจะเป็นลักษณะนี้ครับได้แล้วไดแล้วิี่ปายแล้วไข่ยาวใช่ยาว่ะเนาะมแ่ไ่เห็นเราไปอยู่นะ มีเจ้าโยดขอมลนั่นแหละด้าหลยงว่าพวกจะอยู่ด้านหลังเนาะโอ้ดูนี่ละลอยลอยไฟนี่เขาเจ้าบูเอาอยู่ทางนั้นเลยติดขวางไปแล้วหูอาหููอาเนาะเขาเจ้าีสุดเลยวันนี้โอ้ประมาณนี้ทุกคนทดลองกันเนาะตัวแล้วปกติถ้าได้เยอะเยอะสุดประมาณเท่าไหร่ครับ สองสามร้อยคนนะมาแนีลงมาเพงัย่างไปเลยเนาะเราพกเกมไทยด้วยเราห้องมาใส่เราเขาเกมไทยด้ว โงทีมห็นคนอยู่นสูงมากเลยงามเลยสวยงามเลยขึ้นดลดมือสองเอาแค่เครื่องกียร์แล้วก็เอาบังคับเลี้ยวนะเกียร์น่ะเกียร์กระปุกเกียร์อตโนัตเป็นอย่างบะเอาเกียร์กระปุกบ่เกียร์กระปุกกันได้เกียร์โตันได้เราให้ลูกค้าเลือกเลยาง้นมาแต่ที่นู่นเป็นเป็นนี้นะนี่เป็นอโต้หมดเนาะ ปนตูตเกี่อน,นเครื่องหนึงหาไม้กิดลินกิด,ดนี่สลีทั้งหน้าเลยโอ้บรรยากาศเนาะถ้าขาเจ้าอนมามัยอ้อมนี่คักสุดยอดเลยน,นี่ตัดหญ้าตัดยังนเนาะหเห็นวิวงามเลยแหละนี่ขาเจ้าบุตรก่อนเครื่องนึงหาไม้กิดลิน,ก,นกิด นี่สลีทางหน้าดีโอ้บรรยากาศเนาะถ้าขเจ้าอนาม,มัยอ้อมนี่คักสุดยอดเลยน,นีนต้ตัดหญ้าตนะัดยังเนาะเห็นวิวงามเลยแหละนี่ขเจ้าบ